ตอนปราบสัตว์ประหลาดซุปเปอร์ยิกิโร่
พี่ครับเร็วๆเข้าสิครับเดี๋ยวก็สายหรอก
คอยเดี๋ยวเดียวนะอีกนาทีเดียว
หนังเรื่องนี้ต้องจองที่นั่งถ้าไม่ไปตอนเริ่มต้นก็เสียดาย ฮะ
เสร็จแล้วละจ้าไปกันเถอะ
พี่ครับนาฬิกาเดินย้อนกลับ
ฮะ อ๋อ
ไม่ทราบจะอธิบายยังไงดีนะครับนาฬิกาที่เป็นศูนย์กลางของตัวเกมก็คลาดเคลื่อนเข็มทิศแม่เหล็กที่ชี้ทิศเหนือก็หันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับงงไปหมดแล้วครับ
แปลกจัง อาจจะเป็นฝีมือของพวกกาโลกาก็ได้ สามารถคิดได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นคือสนามแม่เหล็กขนาดใหญ่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นเรื่องอัศจรรย์ของยุคนี้ทีเดียวแม่บ้าจริงๆเลยเฮ้อ
กัปตันครับหางเสือบังคับไม่ได้ครับมันกำลังถูกดึงมาทางขวานะครับทำไงดีครับกัปตันครับก็คือขืนไม่ได้ครับ
อ้าว อ้าว เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยโฮ่โฮ่
ก็ก็
เฮ้ยนั่นนั่น
ไหนนั่นไหนครับ
นั่น
ไหนโอ้โหมันเริ่มเทิมเลยโอ้โหวายโอ้
นั่นโน่นโน่นนั่น โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
นั่นมันอะไรไปถามมันหน่อย
โอ้ย
สัตว์ประหลาดซุปเปอร์ยิกิโร่
โอ้ยเมาคลื่นครับ
มาอีกแล้วเหรอเจ้ายิกิโร่ คราวนี้ยอดมนุษย์ดาวตกโซนจะสยบเจ้าละ เฮ้ย ปืนกลยอดมนุษย์มนุษย์ ทำได้ดีมากนักวิทยาศาสตร์แม่เหล็กของกาโลกา ประสิทธิภาพเจ้ายิกิโร่นั่นเพิ่มพลังมากขึ้นดิ
มันสมควรได้ชื่อว่าซุปเปอร์ยิกิโร่พลังสนามแม่เหล็กได้เพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่ามันประกอบด้วยโลหะห้าแสนตันเจ็ดประเภทครับ
และที่สำคัญในเรื่องของการ control จรวดนำวิถีก็เหมาะสมมาก จงให้เจ้าซุปเปอร์ยิกิโร่ออกอาละวาดให้เต็มที่
ครับ
<laughs>
อะ เกิดอะไรขึ้นคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เออ โรงพยาบาลใกล้ๆแถวนี้ มีโรงพยาบาลแพทย์อวกาศนะได้โปรดเถอะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นเออดิฉันทำงานอยู่ที่นั่นเองแหละค่ะ
อ่ะ กรุณาด้วยเถอะครับ
ชายหนุ่มคนนี้มีกำลังมากจริงๆ แต่ว่าจิตใจอ่อนไหว ขาขัดยอกนิดหน่อย ได้รับบาดเจ็บอย่างนี้ไม่แสดงอาการอะไรเลยเป็นคนที่แปลกมาก เขาเป็นใครกันนะ
ยิกิโร่ ต้องจัดการซุปเปอร์ยิกิโร่
น่าเจ็บใจทุเรศที่สุด
อืมมันมีสนามแม่เหล็กที่แรงมาก
ไม่อยากดูต่อไปแล้วอะ
ตามที่ผมคาดคะเน เจ้ายิกิโร่ต้องถูกเพิ่มพลังขึ้นเกือบร้อยเท่าแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็มันก็มา จริงๆนะฉันยังสงสัยอยู่คือไม่เข้าใจว่าทำยังไงจรวดไดนาไมต์ถึงได้ยิงกลับมาได้
ครับ ทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเจ้ายิกิโร่นะครับ ถ้าเราสามารถได้ไปบางส่วนก็จะดี
อืม กระโดดได้ไหมครับ
<laughs> เพิ่งจะอาการดีขึ้นเท่านั้นเองนะคะ
อืมนิดเดียวเท่านั้นเอง
ถ้าเคล็ดขัดยอกอีกไม่รู้ด้วยนะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ยังมีคุณอยู่อะ
<laughs>
อ่ะฮึบฮึบอ่ะ ฮึบ อ่าฮะ เอ๊ะ ฮึบยะ อ่า
อ๋อ เหลือเชื่อจังเลยค่ะนั่นน่ะเหรอคะกระโดดเบา
เออใช่แต่ว่าขายังเจ็บอยู่นิดหน่อยนะครับ
ๆอืมคนป่วยสำออยจังนะคะ อ่ะนั่งก่อนสิคะ
ครับ
ท่าทางสดชื่นนะครับคุณพยาบาล
สวยจริงๆนะครับกุหลาบแดงนะ
ดอกไม้สวยแต่ว่าพี่สาวสวยยิ่งกว่า
นี่อากิระแหมแกนะแก่แดด
แหม
มาเลยครับเร็วๆมาเลยโยโฮ
อะไร
พี่ฮิคาริครับ
บ๊ายบาย
เออเฮ้ อืมแปลกจังเลย จำได้ว่าอยู่แถวนี้นี่นะ
อืม
ตอนที่ผมบาดเจ็บผมจำได้ว่าผมกระโดดอยู่เหนือโขดหินนั่นนะ
ลองไปหาทางโน้นดูอีกหน่อยดีไหมคะ
อืม
คุณฮิคาริมานี่สิคะ
หืม
มีคลื่นสะท้อนตรงนี้ค่ะ
ไหน อันนี้แหละ ชิ้นส่วนของร่างกายมันทำมาวิเคราะห์ได้แล้วก็จะรู้ประสิทธิภาพของมัน
โชคดีจังเลยนะคะ
อืม อันตราย เฮ้ย เฮ้ยจ้ะ เฮ้ย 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 นี่
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
นี่แหละนี่แหละ
เฮ้ย
ช่วยกันหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพวกแกเฮ้ย
เฮ้ยอ่ะ เอ้ยนี่อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมดีเฮ้ยเร็ว
เฮ้ย
เห็นหรือยังล่ะ
เก่งจังเลยฮะคุณโจเท่จังเลยฮะ
ฮะ หายไปไหนกันหมดเนี่ย พวกฮิการิอะฮะ
อย่าไปสนเขาเลยนะ
ทำไมเราอุตส่าห์ตั้งใจช่วยนะ
แหมไม่รู้จิตใจคนอื่นเขาเลยนะ
เออไม่ดีเลย พยายามช่วยผมแต่กลับได้รับบาดเจ็บเอง
เออไม่หรอกค่ะ ฉันอยากทำอะไรให้เป็นประโยชน์ให้บ้างนะคะ
ขอบใจมาก
<laughs>
<laughs> เออเออเอออืมอืม อืมอืม
แหม
นี่นี่เหรอคะชิ้นส่วนของเจ้ายีกิโร่
อืม
โยอิจิโร่รีบเอาชิ้นส่วนมาวิเคราะห์ดู
ครับ
ไม่ได้ค่ะ จะให้คุณฮิคาริมาทำการผ่าตัดที่อันตรายแบบนั้นน่ะ ดิฉันไม่เห็นด้วยนะคะ
ฉันเข้าใจความรู้สึกของเธอดี แต่ถ้าว่ามันจำเป็นจริงๆเพื่อความก้าวหน้าทางการแพทย์อวกาศเราจะไปต้องทำนะ
เออ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็กรุณาทดลองดิฉันเถอะนะคะ
ฮะ
ผมจะต้องต่อสู้กับพวกมนุษย์ต่างดาวที่มีชื่อว่ากาโลกานะครับ ถ้าไม่ใช่ผมก็ไม่มีใครแล้ว
อ๋อ
ไม่เป็นไรหรอกผมไม่ตายง่ายๆหรอก
พร้อม ประจำหน้าที่ได้ มีด เช็ดเหงื่อเด้อ เดินเครื่องช่วยกระตุ้นหัวใจให้ด้วยนะ
ไม่ได้หรอก ถ้าแบบนี้แล้วก็ยอดมนุษย์ก็จะเป็นอันตรายด้วยนะ
ครับ ถ้าแสงเลเซอร์โปรตอนใช้ไม่ได้ ก็เหลือแต่เครื่องมือขจัดสนามแม่เหล็กเท่านั้นนะครับ
ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอะไรสามารถใช้ได้นะ จุดที่แพ้แล้วชนะมันก็มีนี่นะ
ฮะ แพ้แล้วชนะเหรอครับ อ๋อใช่แล้ว
อืม ใช้ได้แบบนี้ละ
ครับ
เรียบร้อยเหลือแต่เย็บเท่านั้น
เรื่องนั้นไม่ต้องทำแล้วครับด็อกเตอร์
ฮะ
ไม่เป็นไร
เออนี่พวกเธอคือเธอเป็นใคร
<laughs> มนุษย์ดาวกาโลกายังไง <laughs> เราคือมนุษย์ดาวกาโลกา
กาโลกา
<laughs> การที่ทำให้แพทย์อวกาศเจริญก้าวหน้าไปนั้น <laughs> จะทำให้มนุษย์แข็งแกร่งขึ้นลำบากต่อพวกเรา ดร.อาซึมะ อย่าอยู่เลย
เฮ้ย
ตาย
อ๋อ
ฮะ
อะไรอะ ไปกันเถอะ
ครับ หยุดนะ
นี่เอออ้าว
พวกแกคือพวกกาโลกาใช่ไหม
หน่อยรู้มากอย่าอยู่เลยตาย
เฮ้ย ฮะ ตาย
โอ้ยอ้าว
เฮ้ย
ได้นะ
ได้เลยฮะ
นี่แน่ไปเลย
ฮะ
นี่แน่
อ่ะ เออเออฝากไว้ก่อนเถอะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ กาโลกา
คุณหมอ
คุณ
เออ
ครับ
หมอคะ คุณหมอคะ
คุณหมอฮะ
คุณหมอคะ
เออ
คุณหมอหนูงี้มันน่าเจ็บใจนะไอ้เจ้าพวกกาโลกา
ช่างเถอะหนู ที่สำคัญการผ่าตัดของคุณฮิการิยังไม่เรียบร้อย เออ
ค่ะ
เออ เออเออใช่แล้ว ที่ตรงนั้นเหลือเย็บอีกที่หนึ่งนะ
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ทำได้ดีมาก โอ้
อ๋อ คุณหมอคะ
โอ้
คุณหมอครับ
ทำใจดีๆไว้นะคะ คุณหมอคะ
คุณหมอฮะ คุณหมอ
คุณหมอคะ
คุณวากาสึกิความสำเร็จในครั้งนี้ ช่วยประกาศในงานนิทรรศการแพทย์อวกาศที่จะมีขึ้นที่โอกินาวาอาทิตย์หน้านี้ให้ฉันหน่อย
ค่ะ จะรวบรวมเป็นรายงาน เสร็จแล้วก็จะประกาศผลงานในนามของคุณหมออย่างแน่นอนค่ะ
ขอบใจถึงจะตายก็ยังอยากดัง การ การทดลองของฉัน ถ้าเป็นประโยชน์ ต่อมนุษยชาติแล้วแม้แต่เพียงเล็กน้อยฉันก็พอใจแล้ว เออ
ฮะ คุณหมอ
คุณหมอครับ
คุณหมอคะ คุณหมอ
คุณวากาสึงิ การทดลองของฉัน ถ้าเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติแล้วแม้แต่เพียงเล็กน้อยฉันก็พอใจ
คุณฮิคาริ คุณคือ มนุษย์ดาวตกที่รักโลกมนุษย์ไม่แพ้คนอื่นเลยนะคะ
คุณยิงโกะ ขอโทษนะครับ เครื่องประดับอันนั้นนะมีเครื่องกำหนดสัญญาณอยู่ข้างหลังเป็นสัญญาณสำหรับเรียกเจ้าซูเปอร์ยิกิโร่นะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าผมจะออกมาคุ้มครองคุณจากที่ใดที่หนึ่งอย่างแน่นอน
ไม่เป็นไรค่ะ ที่สำคัญ ดิฉันมีจิตใจที่รักความสันติไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ กรุณาคุ้มครองโลกมนุษย์ให้ได้นะคะ ความหลังที่เราได้เคยสนุกสนานกัน ฉันจะเก็บเอาไว้ในความทรงจำตลอดไปค่ะ คุณฮิคาริ
<laughs> นี่คือการจี้ การจี้ของกาโลกา <laughs> เอาละยกมือขึ้นแล้วเดินทางมาทางนี้
เออเออเออโอ้โอ้โอ้จ้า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 เออเออเออ
เดินทางนี้เร็ว เร็ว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 
ครับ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 
อืม
ทำกันนายทหารแบบนี้แล้ว เออนี่ไงล่ะ ทีนี้เราก็สามารถจะขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของแพทย์อวกาศได้แล้ว
เจ้าปีศาจ
อะไร ฉันจะบอกให้นะกาโลกาเนี่ยเลวยิ่งกว่าปีศาจนะเฮ้ยรู้ไว้ด้วย
อ้าวแปลว่าพวกเราเอง
อ่าต้องว่าเรามันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอกนะรู้ไหม
นี่ขอของนั้นฉันคืนเถอะ
อะไรไม่มีทางหรอก เฮ้ ถึงแม้ว่าจะพยายามเรียกซุปเปอร์ยิกิโร่ที่โปรดปรานของพวกเราด้วยสิ่งนี้คิดว่าจะล้มมาได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอฮะ
อ่า ฉันเริ่มงงแล้ว
นี่ สถานีควบคุมมนุษย์ดาวตก ใกล้เวลาจะต่อสู้แล้วพวกลูกเรืออาจจะได้รับอันตราย
รับทราบจะให้ยาสโมกกี้ไปช่วยเดี๋ยวนี้ล่ะ โฮทารุอากิระ
ค่ะ
ครับ
โซนขยายร่าง กลับร่างกาโลกา
รับร่างคาโลกา
รู้จักพวกเลวไหม <laughs> เอาล่ะถึงวาระสุดท้ายแล้วช่วยระเบิดหัวสมองที่เก็บข้อมูลแพทย์อวกาศให้ฉันทีได้ไหมฮะ
เฮ้
<laughs> ใครมาเคาะประตู
บอยฮะเอาน้ำชามาให้นะครับเปิดประตูหน่อยครับ นี่
โอ้ยถาดน้ำชา
นี่นะ เออเออเออนี่นะครับนี่ไอ้วายร้าย
โอ้ย
เฮ้ยนี่เฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
ยืนเรียงแถว
เอาละยืนเรียงแถวเร็ว
ไปอ้อยอ้อยคือคือคือ
เร็ว มีระเบียบหน่อย อืม
ฮะ
อ๋อ
อืม
ฮะ
อืม
อืม
เฮ้ยจงยิงได้เลย
เฮ้ยจะเอา ยิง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 
หน่อย
จงยิง นี่
เอ๊ะอะ
เจอกันแล้วกา
เฮ้ย
กาโลกาทางนี้
เฮ้ย ทางไหน
นี่แน่ไอ้โง่
เฮ้ยด้วยชูชีพ
โอ้ย
ฮ่านี่
เฮ้ย เฮ้ย
กลับร่างกาโลกา <laughs> เฮ้ยเอาเลย
เอาละ
ขำอะไรนี่ อ้าวนี่
เฮ้ย เฮ้ยนี่แหละ
จึ๊บนี่แน่นี่แน่
เฮ้ย
นี่แน่ลอดใต้ผานี่แน่ลอดใต้ผานี่แน่ทุ่ม
เฮ้ย เฮ้ยมาโอ้ย
ฮะ ลงไปลงไป
โอ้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 ยโอ้ย
ลงไปให้ดี
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยแบบแบบ
จึ๊บ
เฮ้ยจะแบบแบบแบบ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่แน่เตะเลย
เฮ้ยจะไหวโอ้ย เฮ้ยเบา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 หายใจไม่ออก
นี่
ทอมซินอักเสบอยู่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำเด็กเฮ้ยอย่าทำเด็กเฮ้ย
เฮ้ยนี่นะแก เฮ้ย เด็กละฮะ
เอ้ย
เด็กละ
นี่นะเตะเลย
เฮ้ยเด็กเตะโอ้โห
นี่แน่ลงทะเล
โอ้ ยหลงกลเด็ก
ยอดมนุษย์เตะ
ยอดมนุษย์ ใช้ปืนกลไดนาไมต์จัดการกับมัน
ฮึบ สัตว์ประหลาดซูเปอร์ยิกิโล ที่พวกกาโลกาใช้เพื่อทำลายล้างโลกมนุษย์นั้นในที่สุดก็ถูกทำลายลงด้วยความสามัคคีของครอบครัวโซนและแพทย์อวกาศด็อกเตอร์อาซึมะกับยุงโกะผู้กล้าหาญและเสียสละ แต่ทว่าการลุกรานของกาโลกายังไม่หมดสิ้น สู้ต่อไปยอดมนุษย์ดาวตก